วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มาสวดมนต์ ภาวนาทำจิตให้สงบ การสวดมนต์นี้ก็สำคัญ การเจริญในพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ เป็นอุบายวิธีให้จิตเราสงบ ได้ดีขึ้น จิตที่ฟุ้งซ่าน เมื่อเราได้สวดมนต์แล้วจิตก็จะ ระงับความฟุ้งซ่านลงได้ ในบางครั้ง เราจะภาวนาให้จิตสงบทำไม่ได้ แต่ความโลภความโกรธความหลงมันก็ ครอบงำจิตใจ เมื่อเราได้มาสาธยายได้มาสวดมนต์ จะบรรเทา ความกลัว ความเกลียดความรักความชังลงได้ จะเมื่อเรามีความยินดี ตาเห็นรูปหูฟังเสียงก็ยินดีละพอใจในรูปในเสียง เสียงมาจากไหนเสียงก็มาจากรูปนั่นแหละ กลิ่นก็มาจากรูปโผฏฐัพพะก็มาจากรูป ธรรมารมณ์ก็คิดถึงรูป ที่เราพอใจปรารถนา เราจะพิจารณารูปเนี่ยที่เราเห็นให้เป็นอสุภะไม่งาม ถ้าจิตเราสติเรามันอ่อนลงมาสมาธิไม่ตั้งมั่น เราก็พิจารณาไม่ได้ แต่เมื่อเรามาท่องบนสาธยายอาการสามสิบสอง เกสาโลมานะคาทันตาตะโจเป็นต้น เป็นอุบายให้จิตสงบในระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้าผู้มีนิสัยวาสนา จิตอาจจะมีสภาวะปรากฏเป็นนิมิตก็ได้เป็นน้ำเหลืองไหล เป็นน้ำเลือดที่ไหลมาท่วมตัวก็ได้ นี่ถ้าจิตสงบ มีกำลังพอนะก็อาจจะปรากฏนิมิต ที่เราเคยฝึกฝนอบรมมา แต่ ปีที่แล้วชาติที่แล้ว ปรากฏขึ้นนะ แต่ผู้ที่ไม่มีนิสัยก็พยายามเถอะ ก็ฝึกเอาชาตินี้แหละ ชาติก่อนเราก็ไม่รู้อาจจะทำมาน้อยทำมามาก ก็พยายามต่อสู้นะ อย่างบริกรรม ในที่สุดก็บรรเทาซึ่ง จิตใจที่มัน มีความยินดีลงได้ แล้วเราจะไปพิจารณาก็ได้ร่างกายนี้เนี่ย มันตายไปแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง เราจะเป็นพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตโจปัจจุบันจะไม่ได้ เอ้าถ้ามันตายลงไปแล้ว ลมหายใจเราหมดลงไปแล้ว ร่างกายนี้มันก็ ธาตุมันก็เสื่อมสิ้นไป ถ้าเข้าไปทิ้งอยู่ในป่าช้า ยังไม่ได้ไปเผาร่างกายมันก็จะบวมขึ้น มันเขียวมันคล้ำละพอเลือดไม่ได้ไปเลี้ยง ถ้าเลือดสูบฉีดไปมีออกซิเจนไปมันก็แดง นะ ถ้า เลือดไม่ได้สูบฉีดมันก็มันก็คล้ำไปเรื่อยๆมันก็ดำดำไปใช่ไหม เราก็ไม่น่าดู ไม่น่าแตะต้องไม่น่ามองละ ไม่น่าสัมผัสอะไรทั้งนั้นแหละ มันเร็วมาก เพียงแค่ออกซิเจนออกซิเจนมันไม่เข้าไปเพียง สองนาที ร่างกายนี้หมดความหมายละ มันน่าสังเวชไหม ไอ้ที่อยู่ที่เราเห็นมันสวยก็ดี เห็นงามเห็นคงทน เห็นเป็นตัวเราของเรา และนอกจากร่างกายนี้อีกมันก็มีเป็นเราเป็นของของเราทั้งนั้นแหละจิตมันก็ไปยึดหมดนะ แต่ขาดออกซิเจนแค่สองนาทีที่ไม่ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ย สภาพร่างกายนี้มันก็หมดไปแล้ว แต่เรายังไม่เห็นอนิจจังเอาเราพิจารณาความไม่งามก่อน มันก็จะบวมขึ้น สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็ไม่รู้ละอันนี้เป็นคนหรือเปล่า ตอนที่มีชีวิตอยู่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็เอามาบริโภคมากมาย กุ้งหอยปูปลา หมูเห็ดเป็ดไก่ บริโภคจริงไม่รู้เท่าไหร่แล้ว พอตายลงไปเอาหมูหนอนมากับ มาชอนชัยบ้าง มากินบ้าง สัตว์เล็กสัตว์น้อย มันก็ เอามากัดกินเป็นอาหารเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย นะ จะเป็นแมวก็ดีเป็นสุนัขก็ตาม แต่ร่างกายมัน มันเอาไปแล้วมันแตกมันดับมันก็มาฆ่าไปกินได้นั่นแหละทั้งหนูทั้งสัตว์ อะไรแหละต่างๆ มันบวมขึ้นมันอืดขึ้น มันแตกออกเต็มไปด้วยหมู่นอน เอ็นก็ดีที่รัดลึงมันก็ค่อยๆขาดจากกัน น้ำเลือดมันก็ไหลน้ำเหลืองไหลเต็มไปหมดเลย เห็นน้ำเหลืองคนเนี่ย ไม่ธรรมดานะ ขนาดผ้าที่ปิดฝาโลงเนี่ยมันโดนน้ำเหลืองไม่มากหรอก เอาไปซักเนี่ยปีนึงเนี่ยกลิ่นยังไม่หายเลย กลิ่นน้ำเหลือง กลิ่นยังอยู่เลย เอามาห่มเป็นผ้าสบงเนี่ยโอ้กลิ่นคนตาย ตายแล้วมันก็เน่าอย่างนี้เอามันกระดูกมันก็เรี่ยราดไปอีก มันเราคิดพิจารณาเราสวดแล้วเราพิจารณาอย่างนี้แหละ ความยินดีพอใจในกายเราและกายคนอื่นมันก็ ระงับลงได้ นะ ระงับลงได้แต่ยังไม่ได้ทำลายอะไรมันนั้นนี่นะเพียงแต่มันระงับ ในชั่วคราว ยังไม่ได้ตัดกิเลสอะไร แต่มันก็เป็นความสมาธินะนะ การสวดมนต์นี่ และการพิจารณาให้เกิดสมาธิ แล้วมาดูว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าจิตไม่มีปัญญา มันมองออกไปเห็นรูปหรือหูฟังเสียงมันก็มีความรู้สึกไปอย่างหนึ่งแล้ว ยินดีพอใจเห็นเป็นของสวยของงามของคงทนถาวร เห็นไปอย่างนั้น แต่ถ้ามีปัญญา แม้เพียงสมาธินะสงบดีนะ ออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ยมันมองโลกนี้แหละมันก็ เหมือนกับมันเป็นลางๆไปนะ มันไม่เป็น แท่งเป็นตัวตนอะไรหนาแน่นนั่นแหละ มองดูแล้วมันไม่มีอะไรมันโล่งๆไปหมดแหละทั้งโลกเนี้ย ที่ทำมันลาบเป็นหน้ากองนะมันไม่มีอะไรเลย นี่สมาธิเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันมองได้อย่างนั้นนะ คือมองไม่เห็นคุณค่าอะไรในสิ่งข้างนอก เพราะจิตนี่มันสงบมาก ยิ่งถ้าพิจารณาแล้ว เห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างแล้วมันยัง จิตสว่างไสว ข้างนอกก็ไร้ค่า ทั้งๆที่ธรรมชาติก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะแต่เรามองเห็นด้วยธรรมะ แต่ถ้าไม่มีธรรมะโอ้มันก็เห็นเป็นตัวตนเห็นเป็นของมีคุณค่ามาก มนุษย์ทั้งหลายก็แย่งชิงกันนี่แหละก็เพราะ มองไม่เห็นว่า มันเป็นของไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันไม่สวยไม่งาม การมาฝึกหัดปฏิบัติเพื่อให้จิต สงบ ก็จะมองเห็นเป็นธรรมะ ความทุกข์ มันก็น้อยลงไปก็เรียกว่ามันนิพพานน้อยๆมันเกิดขึ้นที่ใจ นี่การแสวงหาที่ประเสริฐนะ สูงสุดละ การพัฒนาจิตให้รู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าเราจะสวดมนต์ก็ตามเราก็รู้นะแต่ยังไม่เห็น วันนี้เราก็สวดอาการสามสิบสองก็ ทั้งภายในภายนอกร่างกายนี้ไม่งาม เราก็รู้จักเป็นสัญญา มานั่งสมาธิเราก็มาพิจารณาให้เกิดปัญญาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อจิตรวมก็มา เป็นปัญญา ความรู้อย่างแจ่มชัดเราเห็นธรรม ยิ่งเห็นความไม่งามร่างกายนี่มันก็ยิ่งจิตใจก็งดงดงามมาก ในสุดเราก็เข้าใจ ในธรรมะ นี่ขอให้พยายามฝึกหัดและปฏิบัติ กันอย่างนี้มันไม่เกินความสามารถของเราหรอก ปีนี้ก็จะใกล้สิ้นปีแล้ว ยิ่งจะต้องเร่งความเพียรกัน ชีวิตมันจะน้อยไปอีกหนึ่งปีแล้วลมหายใจมันก็เหลือน้อยลงไปอีก แล้วเราจะเอาอะไรไป เราคิดที่ว่ามันสุดท้ายของเรา เราจะต้องทิ้งทุกอย่างไว้นี่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำ พยายามทำความเพียร ทำกิจวัตรหน้าที่ทำวัดเช้าวัดเย็นอย่างเงี้ยมาพร้อมเพรียงกันดีมาก นะให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน